Get the feel good. Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself. Just don't wanna hate myself. Said I wanna feel good.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Bacon Boy นะฮะเนี่ย Bacon Bacon Boy come on นะครับผมวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Sword Haven Sword Haven นะฮะ โอเค ก็เป็นแบบ map แนว simulator ที่เราชื่นชอบอีกแล้วนะครับผมเนาะแต่อันนี้นะ map นี้เขาไม่ได้ให้เราคลิกนะเว้ยเขาให้เราวิ่งไปมาเฉยๆนี่แหละนะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งเก็บโทเค็นวิ่งพาดาบไปตีมอน นี่เป็นไง spoil เกือบจะหมดแล้วนะครับผมเนาะเอาเว้ยมาเริ่มกันเลยนะครับในส่วนของตัว game นะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยเป็นเออเขาเรียกอะไรอ่ะผู้ใช้วิญญาณยุทธสายอาวุธนะครับผมนี่เป็นไงนี่ดูเห็นไหมดูพี่เขาเนี่ยวิญญาณยุทธสารสายอาวุธนะฮะปึ๊บโอเคนะผมให้เรานะครับใส่อาวุธไปเลยนะเดี๋ยวพี่ขอใส่เป็นอันที่ดีที่สุดที่มีนะในตอนนี้นะครับผมนี่แน่วิญญาณยุทธเฮ้ยใส่สี่ชิ้นนะฮะแต่ว่าตัว game เขาแสดงให้เราเห็นแค่สามชิ้นทำไมวะคนอื่นเขาก็สี่นี่วะทำไมกูสามวะอ่ะไม่เป็นไรนะครับผมเนาะโอเคเขาก็ให้เราถืออาวุธนี้ครับแล้วก็ไปโจมตี monster แบบนี้เอาตีโดยการคลิกคลิกแล้วก็คลิกนะครับหรือถ้าขี้เกียจคลิกนะให้มาคลิกตรงนี้ฮะ Auto Attack นี่ฟรีฟรีนะครับผมฟรีเลยโดยไม่ต้องเอ่อเสีย Robux เลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะโอเคอ่ะตีไปแล้วนะตีไปแล้วพอเก็บเงินได้แล้วนะครับเก็บเงินได้สักเอ่อสองร้อยบาทนะครับผมเนาะก็มาสุ่มอาวุธนะครับผมลองสุ่มได้ปั๊บปั๊บนี่ไงนี่ไงเราก็ได้ดาบไม้สุด โอ พี มาหนึ่งเล่มนะครับโอเคหลังจากสุ่มไปแล้วนะเราสุ่มได้เยอะๆใช่ไหมเกลือมากเลยเกลือจริงๆนะครับสุ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับถึงจะเกลือขนาดไหนฮะในความเกลือนะครับก็ยังมีระบบที่ช่วยให้เกลือเนี่ยพัฒนากลายเป็นซุปเปอร์เกลือนะครับผมโดยการ merge นะครับผม merge merge ก็คือการรวมอุปกรณ์ที่เกลือนะครับให้ยกระดับขึ้นมานิดนึงนะครับผมจากการเลือกนะครับผมนี่เลยสมมุติว่าเราได้ของ common มาห้าชิ้นอ่ะเราเลือกไปของเดิมเนี่ยครับ damage อยู่ที่สี่สิบแปดนะครับถ้าสมมุติเรา merge ไปแล้วนะครับรวมกันสี่เล่มนะครับจะได้ดาบที่ damage แรงขึ้นเนี่ยเป็นเจ็ดสิบสองให้เราทำการ merge โอเคแล้ว merge ไปแล้วนี่ครับผมเนาะก็จะได้อาวุธที่มีติดดาวสีส้มแบบนี้ นะครับผมเท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายัง merge ได้อีกเนี่ยครับสำหรับอาวุธที่เป็นดาวสีส้มกดเข้าไป เน่เป็นไง merge ดาวสีส้มแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นดาวสีม่วงนะครับผมเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้ดาวสีม่วงเนี่ยมันสามารถ merge ได้อีกหรือเปล่านะครับผมเนาะเดี๋ยวพี่ลองคลิกดูแล้วกันนะ ปรากฏว่า merge ได้อีกนะครับผมเนาะ เน่เป็นไงเป็นม่วงสองดาวก็กลายเป็นเอ่อดาวสีเอ่อเขียวสมองก็ว่าแบบนี้นะครับผมเนาะโอเคหลังจากที่เราอัปเกรดความเกลือขึ้นไปแล้ว นะเราก็ไปที่โซนต่อไป เราเก็บเงินไปเรื่อยๆเพื่อที่จะสามารถไปที่โซนต่อไปได้นะครับผมเนาะ เนี่ยก็ไปแบบนี้นะก็เงื่อนไขก็มีนะเวลาที่จะเปิดประตูนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้เงินนะครับหรือว่า เงื่อนไขอื่นๆนะครับของตัว game นี้นะครับมันจะมีเงื่อนไขเช่นประเภทอ๋อต้องตี monster เท่านี้ตัวนะถึงจะไปด่านนั้นได้ก็คือมึงต้องตีอ่ะไม่งั้นไม่ไม่ว่าเองจะได้รับ trait มาจากบุคคลภายนอกหรือว่าคนอื่นที่เก่งแล้วนะครับก็ยังไงก็ต้องมีการตี monster ตามที่เขากำหนดเนี่ยครับผมเนาะโอเค ต่อไปนะพอพอเราไปโลกที่สองนะครับพอเราไปโลกที่สองก็จะเป็น monster ที่เลือดเยอะขึ้นนะครับผมเนาะแล้วก็สุ่มดาบที่มีความโหดมากขึ้นนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีระบบเพิ่มมาใน ด่านที่สองนะครับก็คือระบบ enchant นะครับผมเนาะเนี่ยให้เรามาซื้อนี่ฮะคัมภีร์ นะครับคัมภีร์แบบนี้นะฮะให้เราซื้อไปเลยครับ purchase เพิ่มนะครับก็คือใช้เพชรจำนวนห้าร้อยนะครับผมเนาะห้าร้อย gem เราก็จะได้นี่มาฮะ นะครับเป็นเหมือนกับคัมภีร์ยุทธนะครับตัวนี้นะฮะเราจะเอาไปฝังไว้ใน อาวุธของเรานะครับฝังไว้ใน อาวุธนะครับผมเนาะในในเขาเรียกอะไรอ่ะ ในความสามารถของแต่ละแต่แต่ละอันนะครับเนี่ยดูนะ สมมุติว่าเราได้เป็นแบบนี้มานะก็คือเป็น critical เป็นบวก gem เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับความสามารถเขาจะมีอยู่สี่ช่องเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยดูจุดตรงนี้นะฮะเป็นจุดน้ำเงินกับจุดแดงใช่ป่ะสีแดงเป็นพวก damage ใช่ไหมสีฟ้าเป็นพวก gem อะไรอย่างงี้นะฮะถ้าสมมุติว่าเราไม่พอใจนะครับเราสามารถเอ่อ reroll stat ได้นะครับก็คือ re stat เว้ยอันนี้ไม่ไม่ไม่พอใจอ่ะขอ re stat ได้ไหมอ่ะเราก็กดไปเลยปุ๊บ นี่จากสองเหลือหนึ่งโคตร โอ พี สุ่มไปอีกนี่เป็นสองแต่ว่าอันนี้เพิ่ม luck กับเพิ่ม con มานะครับก็จะเก็บเงินได้เร็วขึ้นอะไรอย่างงี้นะ ประมาณนี้ไม่สุ่มและเปลือง gem นะผมหลังจากนั้นนะครับก็ให้เราไปที่กระเป๋าของเรานะแล้วก็คลิกตรงที่เอ่อ inventory นะครับแล้วก็เลือกที่ เอ่ออุปกรณ์ของเรานะครับผมความโชคดีนะครับหรือ con and luck นะครับแล้วก็มาเลือกอาวุธที่เราจะจะฝังเข้าไปนะครับผมนี่ฝังเข้าไป เปิบ นะฮะเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็ได้อาวุธที่ทำการ enchant เรียบร้อยนะครับผมเนาะโอเค นอกจากนี้ฮะในตัว game ยังมีระบบเลเวลนะครับเลเวลนี่เขาก็ไม่ได้มีตัวเลขมาโชว์เฉยๆนะเว้ยในแต่ละเลเวลเนี่ยเขาก็จะมีความสามารถที่เพิ่มเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นบวก critical chance บวก critical damage นะครับบวก speed นะครับบวก potion นะครับผมเนาะอะไรประมาณนี้นะฮะก็ไปดูเอานะตามเลเวลนะครับแล้วก็ในส่วนของการอัพเลเวลเนี่ยนอกจากที่เราจะตีมอนเอ้ยตีพวกอ๋อ monster หรือว่ากล่องพวกนี้แล้วนะครับเขาก็ยังมีพวกไอ้นี่ฮะเป็นโทเค็นนะครับวางอยู่กับพื้นดื้อๆนี่เลย นะครับแล้วเราก็วิ่งไปเก็บนะครับก็จะได้เป็นอ๋อสองร้อยเอ่อ อี เอ็กซ์ พี นะครับซึ่งมากกว่ากูยืนตีมอน นะครับ นี่ นะ monster ก็จะอยู่เป็นกระจุกแบบนี้นะก็เหมือนเดิมฮะไม่มีการเอ่อทำร้ายกลับนะครับผมเนาะอ่ะดู อาวุธที่ enchant แล้วนะมันจะออก skill นะเนี่ยเห็นป่ะ เห็นป่ะไม่ว่าจะเป็นระเบิดสายฟ้านะครับหรือว่าแสงมืดอะไรประมาณเนี้ยนะ มันก็จะทำให้เอ่อตีพวกมอนเนี่ยง่ายขึ้น นะครับผมเนาะซึ่งต่างจากดาบเดิมๆนะที่มันจะทำแค่ damage นะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวลองดูนะถ้าสมมุติว่าเราตีเอ่อ monster ตัวเดียวนะตอนนี้ สามสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวพี่ลองดูนะ อ่า monster ตายไปหนึ่งตัวนะครับเป็น สามสิบห้าจุดศูนย์ ขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ เออขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่ง ปะเธอเดี๋ยวลองเก็บโทเค็น นี่โทเค็นขึ้นมาเลยอ่อ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งแรกๆเนี่ยเราสามารถเก็บโทเค็นได้ดีกว่านะครับโอเคเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะเขาก็จะมีระบบ อ่า achievement นะครับซึ่งมันมีทุกมีทุกเกมอยู่แล้วไอ game แนว simulator นะครับเพื่อเพิ่มอรรถรสเนี่ยผมเนาะให้มาคลิกคลิกตรงรูปถ้วยทองไม่ใช่ยามองนะ นะครับผมเนาะเนี่ยเขาก็จะมี achievement ให้เราเอ่อทำหลายอย่างนะครับเนี่ยเห็นป่ะปุ๊บไม่ว่าจะเป็นเอ่อการใส่อาวุธเพิ่มนะครับถ้าสมมติว่าเราทำ quest ครบนะครับ quest ของ equip เนี่ย ครบนะครับก็สามารถเคลมเคลมเคลมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พวกเพิ่ม damage นะครับเพิ่ม move speed นะครับเพิ่มพลังของการ enchant นะฮะแล้วก็ลดเงินนะฮะลดเงินในการสุ่มแต่ละไข่นะครับผมเนาะโอเคประมาณนี้ นะผมเนาะอ๋อต่อไป ต่อไปก็ไปอีกโลกหนึ่งนะครับก็เป็นโลกที่สามนะตรงนี้ก็น่าจะหมดแล้วอีอันนี้มันยังไม่เปิดนะครับน่าพี่คิดว่าน่าจะเป็นพวก dungeon อะไรอย่างงี้มากกว่านะ นะผมเนาะต่อมาก็เป็นโลกที่สามอะโลกแห่งหิมะนะครับผมเนาะโอเค อันนี้มีอะไรเพิ่มมาใหม่ครับมีไข่เพิ่มมาใหม่แน่นอนครับกับเอ่อ monster ตัวใหม่ฮะแล้วก็สิ่งที่เอ่อดีเลยนะครับก็คือตรงนี้ฮะเป็น เอ เอฟ เค Zone นะครับเอ้ย เอ เอฟ เค Area เขาเขียนอยู่โซนอะไรของมึงครับให้วิ่งเข้าไปเลย นะฮะ พอมาอยู่ในโซน เอ เอฟ เค ปุ๊บนะครับมันจะไม่มี monster ให้เราตีนะ นะครับมันจะไม่มี monster ให้เราตีนะครับมันจะแบบว่าเหมือน เรามานั่งสมาธิเพื่อเก็บเนี่ยเก็บเหรียญเก็บอะไรพวกนี้ฮะต่อเขาเรียกอะไรอ่ะไอเนี่ยมันจะได้เงินอ่ะไม่ไม่รู้ว่าเป็นต่อวินาทีหรือว่าอะไรนะไอเงินตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นป่ะ เพิ่มทีละสองร้อยซึ่งจริงๆแล้วถ้าสมมุติเราอยู่หน้าจอ ไอเนี่ยมันมันเราไปตีมอนอ่ะได้เยอะกว่านะครับผมเนาะโอเคประมาณนี้เหมือนเรามาฝึกเขาเรียกอะไรอ่ะฝึกวิชายุทธอะวงแหวนอะไรพวกนี้นะ <laughs> โอเคออกไป นะฮะอ่าโอเคตอนนี้เรามาอยู่ข้างนอกแล้ว เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่า game เนี้ย มันเหมาะกับเราที่เป็น สายฟรีฟรีเล่นหรือเปล่านะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ ตรงนี้เลย นะครับผมพวก game pass ต่างๆนะครับผมเนาะอยากจะบอกเลยฮะจากใจคนที่เล่นแบบฟรีๆแบบพี่นะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ฮะเดี๋ยวจากใจคนที่เล่นฟรีนะครับดูดาบฮะดาบ นะครับของพี่เนี่ยดาบเป็นของ ด่านเนี้ยนะด่านปัจจุบันนะครับดาบที่เป็นระดับ uncommon เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแปดสิบนะครับผมแล้วก็เป็นดาบ legend ของโลกที่สองเนี่ยจริงๆแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยนะครับแต่อันนี้มันบวก บวก enchant เข้าไปนะครับหนึ่งร้อย นะครับผมเนาะลองคิดดูฮะถ้าสมมุติว่าเป็นผู้เล่นระดับสุลต่านเข้ามาเล่นนะ มีเงินสัก สามพัน โล เอ้ย สองพันห้าร้อย โลครับเอาไปเลยฮะดาบ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับคือมึงซื้อดาบอันเดียวมึงวิ่งทะลุไป เอ่อโลกสุดท้ายได้เลย นะครับผมตอนนี้เขามีอยู่ประมาณเอ่อห้า สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเจ็ด world นะครับเจ็ด world นะครับก็คือถ้าสมมุติว่ามึงลงทุนสัก สองพันห้าร้อย โลเนี่ยกูว่ามึงทะลุไปถึงนู่นเลยนะครับผมจบเกมภายในไม่กี่วินาทีนะผมแล้วก็มาดูกันต่อฮะ เอ่อหลังจากที่ดาบโหดไปแล้วนะครับเรามาดูฮะ นี่คูณสอง นะครับคูณสอง เอ็กซ์ พี คูณสอง con คูณสอง gem นะครับแม็ก mega lucky นะครับแล้วก็บวกซอสไปอีกสามเล่ม นะครับผม game pass ก็จะมี lucky นะครับ auto open นะครับก็คือสุ่มสุ่มไข่นะแล้วก็บวกอาวุธเข้าไปอีกหนึ่งเล่มนะครับแล้วก็ teleport แล้วก็พวก booster ต่างๆนะ booster นี่มันได้ฟรีเอ่ออยู่แล้วนะครับได้ฟรีจากการที่เราเปิด gift ตรงนี้นะเขาก็จะเป็นเวลาให้เราบอกนะครับผมเนาะโอเค นี่เลยประมาณนี้นะครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าสมมติว่าพี่จะไป เอ่อ world ที่สี่นะครับพี่ต้องทำภารกิจอะไรบ้างนะครับแรกๆเลยครับก็คือเอ่อต้องมีเงิน สองแสนห้าหมื่น นะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ The Iceberg Chest นะครับ Purchase อันนี้คือให้ต้องต้องสุ่มนะครับ ต้องสุ่มเอ่อกล่องของอาวุธโลกนี้นะครับ ยี่สิบห้ากล่อง What the fuck นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็เก็บเงินแล้วก็ไปสุ่มนะครับ ตอนนี้ก็สุ่มได้ นะครับผมเนาะ ก็แค่เหลือแค่สุ่มไม่ครบเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะสามารถไปที่ด่านถัดไปได้นะครับสำหรับเกม Sword Haven นะครับผมเนาะ โอเค นี่เห็นป่ะ อาวุธก็เวลาเรา enchant ไปแล้วอ่ะเขาก็จะมีแสงตามตามธาตุธาตุของ เอ่อตัว enchantment นะครับผมเนาะ สวยนะ สวยสวยสวย นะครับผมเนาะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันเอาออกได้ไหมครับ ยกเลิก enchant ได้ไหม ไม่น่าจะ enchant ไม่น่าจะยกเลิกได้เนาะ นะฮะ แต่แปลกใจว่าทำไมอาวุธกูมันไม่ลอยไม่ลอยสี่ชิ้น นะครับผมเนาะ อ้าวโอเค น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเกมแนว เอ้ยสำหรับเกม Sword Haven นะครับผมเนาะ ก็น่าจะ ไม่ดังหรอก เชื่อเถอะเกมมัน แบบเนี้ยนะ มันมันแนวแบบ pay to win น่ะ หิวเงินน่ะอย่างเงี้ยนะ ไม่น่าจะมีคนเล่นมากนะครับผมเนาะ โอเค นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ใครที่เล่น map นี้อยู่แล้วมีความคิดเห็นต่างก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเนาะ โอเค ใครยังไม่ได้กดถูกใจก็กดถูกใจด้วยนะ ใครยังไม่ได้เอ่อ subscribe ก็ subscribe ซะนะครับผม บ๊ายบาย